ไม่ว่าจะไฟตกไฟกระชากก็สามารถทนทานได้ และยังมีแผ่นกรอง PM 2.5 ในราคาที่สบายกระเป๋ากับ Air Daikin Inverter รุ่น Sabai Plus เป็นรุ่น Inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 ที่ถูกที่สุดของ Air Daikin นะครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำรีวิว Air Daikin รุ่น Sabai Plus เป็นรุ่นของปี 2020 นะ อาจจะนานมาหน่อยแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยังคงอมตะขายได้ดีตลอดเวลาเลยจริงๆ จะไม่เอามารีวิวก็คงจะไม่ได้แล้วสำหรับคนที่กำลังมองหา Air Daikin อยู่รุ่นนี้อาจจะตอบโจทย์คุณนะครับ เพราะว่าเขาชูมาเรื่องทนไฟกระชากทนไฟตกเหลือเกินนะครับและยังมีแผ่น PM 2.5 ไว้กรองแผ่นฟิลเตอร์ตอบโจทย์ประเทศไทยตอนนี้ด้วยนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแฉให้หมดเลยกับโบชัวของเขาที่เขาเอามานำเสนอ ผมจะพูดตามโบชัวเขาทั้งหมดนะไม่ได้อ้างอิง ไม่ได้ make อะไรขึ้นมาเองเลยนะครับ โอเคนะ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยละกันเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับไป
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
โอเคครับ เราเข้ามาอยู่ในโซนของตัวหน้ากากตัว body ของ Air Daikin แล้วนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นตัวปี 2020 New Product นะครับ แต่ว่ายังคงขายดีตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ 2021 ก็ยังคงขายดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเขาถึงขายดีได้ขนาดนี้มีอะไรดีบ้างนะ มาเริ่มต้นดูที่ตัว body กันเลยนะครับ ตัว body ก็จะดูเรียบหรูง่ายๆนะครับ สีขาวล้วนๆ แล้วก็มี โลโก้ไดกินด้านข้างซ้าย ฝั่งขวาก็จะเป็น โลโก้คำว่า inverter นะครับ ส่วนดีไซน์ก็จะมีความโค้งให้มันดูโฉบเรียบหรูโฉบสไตล์ของไดกินเขาอยู่แล้วเนี่ย คือเรื่องนี้ไว้ใจเขาได้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Sabai Plus Inverter FTKQ นะครับ ทนไฟตกไฟกระชาก ทนทานมากยิ่งขึ้น พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 ในราคาสบายใจสบายกระเป๋า เรามาดูกันเลยครับ ระบบ Sabai Plus Inverter คุ้มค่าการประหยัดพลังงานและความทนทานกับเครื่องปรับอากาศรุ่น Sabai Plus Inverter ให้คุณเป็นเจ้าของเครื่องปรับอากาศ Inverter คุณภาพญี่ปุ่นได้ง่ายในราคาสบายกระเป๋าเย็นเร็วเต็ม BTU พร้อมแผงวงจรทนทานพิเศษทำงานได้แม้ไฟตกไฟกระชาก ดักจับฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยแผ่นกรองฝุ่นละเอียดพิเศษที่ช่วยกรองฝุ่นละเอียดได้มากกว่า 50% ใน 250 นาที พร้อมเป่าไล่ความชื้นภายในเครื่องด้วยระบบป้องกันกลิ่นอับและเชื้อรา โดยอ้างอิงจากรายงานผลการทดสอบรุ่นเทียบเคียงจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2562 ที่ผ่านมานี่เองนะนี่เขาบอกว่าเย็นเร็วเย็นจัดแบบเต็ม BTU นะ พร้อมประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขา ลด ตัว body ให้มันเล็กลงมากๆ เพื่อที่จะให้ไปติดตั้งตามคอนโดอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถติดตั้งได้แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่มากมายเกินไปนะครับ แต่ว่าขนาดมันจะเท่าไหร่บ้างเนี่ยเดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ขนาดตัวคอยล์ร้อนนะครับเล็กลงถึง 33% ป้องกันกัดกร่อนที่แผงระบายความร้อนแผงคอยล์ร้อนทำจากท่อทองแดงพร้อมครีบระบายความร้อนเคลือบชั้นอะคริลิกเรซินสีฟ้าด้วยนะยับยั้งการกัดกร่อนเพิ่มความทนทานใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วนี่นะครับเขาบอกว่า Compact Design คือขนาดกระทัดรัดคือเขากำลังชูเรื่องความเล็กของตัวคอยล์ร้อนเลยนะครับว่าเขาเล็กลงกว่าเดิมเยอะมาก ก็คือชุดคอยล์ร้อนดีไซน์พิเศษขนาดเล็กลงกว่ารุ่นทั่วไปถึง 33% ติดตั้งในที่แคบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเหมาะสำหรับคอนโดมิเนียมหรือบริเวณที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยที่ผมบอกไปนะคอนโดเนี่ยถ้าใช้ไอ้รุ่นนี้เนี่ยคุณจะเหลือพื้นที่เยอะมากนะครับนี่โดยเขาเปรียบเทียบให้ดูเลยรุ่นระหว่างรุ่น sabaiplus Inverter ตัวคอยล์ร้อน 9,000 BTU จะอยู่ที่ 41.8 คูณ 69.5 คูณ 24.4 เซนนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้คือ Super Smile 2 Inverter เนี่ยมันจะอยู่ที่ 55 คูณ 67.5 คูณ 28.4 ก็คือรุ่นเก่าเนี่ยมันเล็กกว่าและรุ่น sabaiplus รุ่นใหม่ที่เขาทำออกมาเนี่ยคือมันเล็กมากจริงๆเขาตอบโจทย์คอนโดมิเนียมมากเขาชูเรื่องนี้เลยแล้วก็ต่อมาคือระบบ Inverter Powerful เย็นเร็วประหยัดพลังงานประหยัดไฟด้วยระบบ Inverter Compressor แบบสวิงลดการสูญเสียพลังงานและเย็นเร็วด้วยโหมด Powerful เร่งรอบคอมเพรสเซอร์สูงสุดภายใน 20 นาทีแรกลดอุณหภูมิห้องลงอย่างรวดเร็วเพื่อความเย็นสบายคือเหมือนปุ่มเทอร์โบอะครับทำให้มันเย็นเร็วมากขึ้นไม่ว่าอากาศเราจะร้อนแค่ไหนโดยที่หน้าตาปุ่มตัว Powerful ที่อยู่บนรีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะปุ่มสีเขียวๆนี้และต่อมาก็คือระบบ Super PCB Pro ตัวแผงวงจรทนทานพิเศษนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งคือที่เป็นจุดเด่นของรุ่น sabaiplus เลยนะครับแผงวงจร inverter ทนทานพิเศษสามารถทำงานได้แม้ไฟตกหรือไฟกระชาก พร้อมการเคลือบป้องกันฝุ่นความชื้นและแมลงประกันยาวนานมากถึง 3 ปีเต็ม แผ่นกรองอากาศ PM 2.5 ช่วยดักจับฝุ่นร้ายขนาด 2.5 ไมครอน ช่วยลดการเกิดปัญหาทางสุขภาพ ที่เกิดจากมลภาวะขนาดเล็กที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เหมาะกับประเทศไทย แล้วก็มีระบบ Mold Proof Operation นะครับ ระบบป้องกันกลิ่นอับและเชื้อรา โดยทั่วไปหากไม่ได้มีการทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศเป็นเวลานานเนี่ย เมื่อเปิดเครื่องอาจจะมีกลิ่นเหม็นๆหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์จากเชื้อราที่สะสมอยู่บริเวณแผงคอยล์เย็นหรือถาดรองน้ำทิ้ง ไดกิ้นสามารถลดกลิ่นอับเชื้อราภายในเครื่องได้ง่ายเพียงกดปุ่ม Mold นะครับ MOLD บนเครื่องค้างไว้ 2 วิ หลังจากนั้นกดปุ่มหยุดการทำงาน คอมเพรสเซอร์จะหยุดและเครื่องปรับอากาศจะเปลี่ยนเป็นโหมดพัดลมโดยอัตโนมัติเพื่อลดความชื้นภายในเครื่อง เป็นเวลา 1 ชั่วโมงทำให้ลดกลิ่นอับได้นั่นเองก็คือ เวลาเราใช้งานแล้วเรารู้สึกว่ามันเหม็นๆแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มันไล่ความชื้นนะครับ ก็กดปุ่มนะครับ MOLD ก็คือ Mold เนี่ยกดค้างไว้สัก2วินาทีแล้วเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มหยุดการทำงาน มันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติของอันเองคือไล่อากาศออกมา นั่นเองนะครับ แล้วก็มีระบบ Lizard Proof Design คือป้องกันจิ้งจกเข้าแผงวงจร ปัญหาจิ้งจกทำความเสียหายกับแผงวงจรเป็นปัญหาที่พบมากในต่างจังหวัดทำให้ลูกค้าไม่กล้าใช้งานเครื่องปรับอากาศระบบ inverter ไดกิ้นจึงลดขนาดของช่องต่างๆ ที่สามารถเข้าถึงแผงวงจรลงให้น้อยกว่า 4 มิลลิเมตรเพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งจกและสัตว์อื่นๆเข้าไปทำความเสียหายได้ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้หรือว่าคนที่ไม่เคยเจอเนี่ยเรื่องนี้นี่คือเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะครับ บางทีใช้งานมาดีๆดีๆเนี่ยหรือบางทีเนี่ยติดแอร์มาได้แค่แบบไม่กี่เดือน 2-3 เดือนปุ๊บอยู่ๆโทรมาหาช่าง อุ้ยทำไมแอร์ฉันเสียทำไมแอร์ฉันใช้งานไม่ได้นะครับ พอช่างเข้าไปดูปุ๊บเปิดแผงวงจรขึ้นมาดูนะครับ เอ้าจิ้งจกเข้าไปทำรังไป มันไปทับอยู่ตรงนั้นนะเป็นตัวขั้วบวกขั้วลบอะแล้วมันไปอยู่ตรงนั้นมันก็เลยช็อตปึ้มระบบ แผงวงจรก็เลยช็อตตึ้มคราวนี้มีปัญหาใหญ่เลยคราวนี้ก็ต้องมานั่งไล่กันให้ทางศูนย์บริการเขามารับประกันเขาเคลมนู่นนี่นั่น อันนี้เขาตัดปัญหาเรื่องพวกนี้ไปเลยนะครับ ก็คือป้องกันจิ้งจกเข้าแผงวงจรไปเลยทีเดียวง่ายได้แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆนิดนึงดีกว่าครับ ระบบประหยัดไฟด้วยระบบ inverter แบบสวิงนะครับ ระบบป้องกันกลิ่นอับและเชื้อรา เป่าไล่ความชื้นภายในตัวเครื่อง แผงวงจรทนทานพิเศษ ทนไฟตกไฟกระชากทำงานได้แม้ไฟตก 150 โวลต์ แผ่นกรองฝุ่นละเอียดพิเศษ PM 2.5 ฟิลเตอร์นะครับปรับอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำได้ปรับได้ทีละ 0.5 องศานะต่ำสุดถึง 16 องศานะครับ แล้วก็มีการป้องกันจิ้งจกเข้าลดปัญหาแผงวงจรเสียหายนะครับ แล้วก็มีความทนทานครีบระบายความร้อนเนี่ยเคลือบสารป้องกันการกัดกร่อนแถมเป็นแบบ ทองแดงด้วยนะครับ เคลือบสารเรซินด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นแบบประหยัดไฟเบอร์ 5 แต่ว่าไม่มีดาวนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นประหยัดไฟเบอร์ 5 เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดของไดกิ้นนะและเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่า แล้วมันมีขนาดเท่าไหร่กันบ้างที่ว่าเล็กเนี่ย นี่ครับ ขนาดตั้งแต่ 9,000 BTU จนถึง 24,000 BTU นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆว่ามันคือขนาดไซส์เดียวกันเลยก็คือขนาด 28.5 คูณ 77 คูณ 22.3 เซนติเมตร ขนาดเดียวกันตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่เลยเหรอครับ จริงเหรอเนี่ย คือมันเขาพัฒนาให้มันเล็กขนาดนั้นได้จริงๆครับ สุดยอดจริงๆ แล้วเดี๋ยวดูตัวคอยล์ร้อนภายนอกบ้างดีกว่าครับว่ามันจะขนาดเท่ากันหรือเปล่านะ มาดูที่ขนาดคอยล์ร้อนตัวภายนอกหรือตัวคอมเพรสเซอร์ภายนอกนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ตัวรุ่น 9,000 BTU เนี่ยจะเล็กที่สุดจะอยู่ที่ 41.8 คูณ 69.5 คูณ 24.4 เซนติเมตรนะครับ ที่คุณเห็นเป็นมิลลิเมตรนะ ผมพยายามเปลี่ยนให้มันเป็นเซนติเมตรเพื่อให้มันง่ายต่อการวัด เวลาคุณใช้ตลับเมตรมาเนี่ย มองเห็นเป็นเซนติเมตรมันน่าจะง่ายกว่าเป็นมิลลิเมตรนะครับ ต่อมาที่ไซส์ขนาด 12,000 BTU 15,000 BTU แล้วก็ 18,000 BTU จะอยู่ที่ 55 คูณ 67.5 คูณ 28.4 ซึ่งก็ยังถือว่าเล็กมากอยู่ดีนะครับ 18,000 BTU เนี่ยขนาดแค่ 55 คูณ 67.5 คูณ 28.4 เนี่ย แล้วก็ขนาดสุดท้ายขนาด 24 ก็คือ 24,000 BTU จะอยู่ที่ 59.5 คูณ 84.5 คูณ 30 เซนติเมตรก็ยังเล็กอยู่ดีนะครับแล้วมาดูกันที่ระบบ Cool Line ครับ 1271 เป็นระบบ call center คุณสามารถเช็คได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าคุณอยากจะเช็คว่าสเปคแอร์เป็นยังไงบ้าง คุณอยากจะเช็คว่าสินค้าที่คุณส่งซ่อมไปถึงไหนแล้ว แล้วก็สอบถามอาการเบื้องต้น หรือสอบถามได้ทุกอย่างเลยครับที่เกี่ยวกับแอร์ของไดกิ้นนะครับที่ 1271 สามารถโทรได้เลยนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแอร์ไดกิ้นรุ่น Sabai Plus Inverter นะครับรุ่นนี้ผมขอสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับเขาพัฒนาเรื่องความเล็กลง ให้มันเหมาะสำหรับคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์หรือพื้นที่ที่มันจำกัดมากๆนะครับแล้วก็ประหยัดไฟด้วย แถมยังทนทาน กันไฟกระชากกันไฟตก ก็ทนทานเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปัญหาโลกแตกครับก็คือการป้องกันจิ้งจกเข้าแผงวงจรทำให้แผงบอดเสียนั่นเองนะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็ได้นะครับนี่1271 ก็ได้นะ แล้วถ้าสมมติว่าใครอยากรู้ราคาแล้วนะครับว่าราคามันเท่าไหร่นะครับคุณสามารถเข้าไปเช็คราคาได้ที่นี่เลยครับแอป Air Service แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณนะครับคุณสามารถเช็คราคาได้แล้วนะครับหรือคุณสะดวกที่จะเช็คช่องทางไหนก็แล้วแต่คุณเลยตามสบายไม่มีปัญหาเลยแล้วนอกจากจะเช็คราคาแอร์นะครับคุณยังสามารถหาช่างแอร์ใกล้บ้านคุณได้แล้วนะครับภายในแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้แล้วนะครับทั้งระบบ Android และ iOS คุณอาจจะหาช่างแอร์ได้ใกล้บ้านคุณไม่ต้องหาที่ไกลๆนะครับบางทีช่างที่คุณหาในแอป อาจจะเป็นช่างประจำของคุณในวันหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมมีโอกาสได้ทำคลิปดีๆเสนอต่อทุกๆคนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่อยากรบกวนทุกคนแล้วไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน